มีเรื่องหนึ่งที่พี่เห็นพี่น้องชาวเมียนมาที่ทำงานในไทยเนี่ย
ครับ
ทำได้ดีมากๆก็คือ mindset เรื่องการเก็บเงิน
ครับ
คือเห็นเขาส่งเงินกลับบ้านซื้อที่ซื้อทางที่บ้านให้พ่อให้แม่สร้างบ้งสร้างบ้าน
ครับ
แนวคิดการเก็บเงินของของชาวพม่าที่ทำงานในบ้านเราเนี่ยที่ในในไทยเนี่ย มีแนวคิดวิธีการปฏิบัติกันยังไงถึงเก็บเงินได้เยอะกันขนาดนี้
ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะต้อง
ก็คืออ่าอย่างนี้ก่อนลูกพี่ก็ก็คือต้องเริ่มแรกว่าคือ
ฟังเป็นแนวทาง
ความลำบาก
ครับ
เนาะความลำบากเป็นแรงบันดาลใจ
อ่าฮะ
อ่าให้กับอ่าบุคคลเหล่านี้
ครับ
ครับเพราะว่าที่นู่นอ่ะเหมือนก็เรา ได้ยินมาแล้วได้เห็นมาโอกาสมันน้อย
อ่าฮะ
มันไม่มีโอกาสมันไม่มีที่อ่าทำหากิน
ครับ
มันหายากเนาะก็คือว่าได้เข้ามาประเทศไทยก็แบบว่าอันนี้แบบว่าต้องขอบคุณกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่ที่ที่แบบว่า
โอ้โห
อ่าได้มีงานให้ทำได้มีแบบ อ่าแผ่นดินให้กับพวกผมอ่าอาศัยอยู่อ่ะพักอยู่อ่ะเนาะก็คือว่า
อืม
เวลาทำงานอ่ะลูกพี่ คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเรากลับไปบ้านอ่ะ เรามาเพื่อ อนาคต
อืม
ถ้าเรากลับไปอ่ะ เราจะต้องมีบ้าน เราจะต้องมีเงินใช้จ่าย เราจะต้องมีความสุขในครอบครัวของเราเลยแบบว่าต้องขยัน
อืม
ก็คือว่าการเก็บเงินอ่ะ เกิดมาจากการประหยัดมากกว่าผมว่า
ทำงานแล้วก็ประหยัด
ใช่
การอดออม
ใช่ครับส่วนมากจะประหยัดกันมากเพราะอะไรเพราะว่าอ่าแม้แต่อาหารการกิน
ครับ
ก็ส่วนมากจะทำกินกันมากกว่า
อืมเพราะว่าทำกินรวมๆกันกินหลายๆคนซื้อมาทำกินจะประหยัดกว่า
อ่า ใช่ครับประหยัดกว่า
อืม
อย่างคนพม่าจะกินง่ายมาก
ครับ
ลูกพี่สังเกตดูว่าอย่างใบกระเจี๊ยบอ่ะ
อ่าฮะ
เขาจะเอามาผัด ก็เข้าหนึ่งมื้อเขาก็กินได้แล้วนะ มะเขือยาวลูกหนึ่ง
ครับ
ยาวสองคน อาจจะแบบว่าเอามาซอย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 แล้วก็เอาไก่ใบ มาผัดกิน
อืม
ก็ได้แล้วหนึ่งเมนูหนึ่งมื้อ
อืม
ลูกพี่ดูว่าตอนที่สมัยที่เราทำโรงงานกันอ่ะ
ครับ
เขาจะหิ้วปิ่นโตกันมาไหม
อ่าใช่ครับ
แม้แต่น้ำอ่ะเขาไม่ได้ซื้อกินเห็นไหมเพราะว่าในโรงงานในโรงงานเรามันจะมีที่กรอกอยู่ใช่ไหม
กรอกมา มีถัง ใช่ใช่ใช่
เขาจะเอาขวดน้ำกันมาเลย
อ่าฮะ
แม้แต่ขนาดนั้นเขาก็ประหยัดกัน เขาก็เอามากรอกกิน
คืออ่ะ
แล้วทีนี้ข้าวก็แบบทำแบบทำจากบ้านมาแล้วอะ
ครับ
ยังหมูอ่าหนึ่งกิโลอะ กินได้เป็นอาทิตย์อะ
เออ
เขาแค่สองสามชิ้นถ้าทอดมาเขาก็แบบว่าเอามาคลุกกับน้ำพริกปลาร้า
อ่าฮะ
หรือว่าอ่าน้ำพริกกะปิ
เออ
เอามาคลุกคลุกคลุกแล้วก็กินกับผักต้มอะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับ
คืออะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด
ใช่ครับผม